ตอนนี้นะครับขบวนรถ ด่วนที่แปดสิบสี่นะครับกำลัง พ้นโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ ขบวนด่วนที่แปดสิบสี่นะครับต้นทางตรังปลายทางกรุงเทพนะครับ กำลังผ่าน สะพานเกือกม้านะครับบริเวณชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ วันนี้นะครับขบวนด่วนที่แปดสิบสี่นะครับต้นทางตรังปลายทางกรุงเทพนะครับล่าช้าประมาณสิบเจ็ดนาทีนะครับวันนี้ ก็ถือว่าล่าช้าไม่มากนะครับ แน่นอนเลยครับวันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชิ ฮิติฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งห้านะครับ นี่นะครับบรรยากาศแสงตะวันนะฮะสาดแสงกับขบวนรถยามเช้านะครับ ที่อำเภอบ้านโป่งราชบุรีนะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนที่แปดสิบสี่นะครับ ลอดสะพานยกระดับนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรี ขบวนนี้จะไม่จอดชุมทางหนองปลาดุกนะครับ จะไปจอดอีกทีก็นครปฐมเลยนะครับ สำหรับด่วนที่แปดสิบสี่ โอเคนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องหนอมไหน ชาแนล ด้วยนะครับ